นายไปกินของที่อร่อยที่สุดในโลก จะว่ายังไงล่ะฮะบิส
ของอร่อยที่สุดในโลกอย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องแล้วถ้านายสอนวิชาให้ฉันก็จะพานายไปกิน
เดี๋ยวก่อนสิเรื่องนั้นนะปล่อยให้ฉันจัดการเองก็ได้นะ
ผมชักอยากจะรู้ซะแล้วสิ
เอ้ย
ถ้านายอยากกินของอร่อยก็มากับฉัน
<laughs> ขอตัวนะครับ
เดี๋ยวสิถ้าไม่รีบไปขนมจะหมดก่อนนะ
เชิญพบกับเทมปุระรวมมิตรกรุบกรอบเหนียวนุ่มอร่อยอย่าบอกใคร ลองชิมสักคำหนึ่งก็จะรู้เองโอ้นายจะต้องอึ้งแน่ๆเลย
ทาคิอาเกะอร่อยมากเลยนะครับ
เดี๋ยวนะงั้นก็แปลว่า
เมื่อวันก่อนคุณบลูมาพาผมมาทานที่นี่ไปแล้วนะครับ
เฮ้ยถ้างั้นอันนี้ล่ะ กลิ่นหอมหวนชวนทานบวกกับเนื้อปลาไหลนุ่มๆกับซอสแสนอร่อย
ความอร่อยอยู่ที่ไขมันในเนื้อปลาไหล
เดี๋ยวนะที่นี่ก็เคยมาเหรอถ้างั้นก็ต้องเป็นร้านราเมง ร้านเนื้อย่างสุดโปรดของฉัน
เคยแล้ว
ถ้าเป็นหม้อไฟล่ะ
ผมชอบเนื้อสันในมาก
ฉันชอบหัวไชเท้า
<laughs> ที่นี่ละ ถ้างั้นต้องแบบนี้ฉันจะเข้าครัวทำอาหารเองเลย เตรียมตัวให้ดีนะ จานแรกข้าวผัดไข่เจียวสูตรเจ้าชายเบจิต้า
นายตอกไข่เป็นจริงๆเหรอ
เดี๋ยวเธอก็รู้ ค่อยๆตอกอย่างนุ่มนวล เฮ้ย จะได้เลย ลองกันใหม่ ค่อยๆตอกอย่างนุ่มนวล อะใหญ่ จะ เฮ้ย เงียบเฮ้ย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 บ้าจริงทำไมอ่ะ
เราไปหาอะไรกินดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมเริ่มหิวขึ้นมาซะแล้วสิเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ฮะ
ฉันไม่อยากจะซ้ำเติมนะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นเชฟกันได้ทุกคนหรอก
นี่ใช่สิเฮ้ยก็ทำอาหารไม่เก่งเหมือนกันนั่นแหละนะ อะ บอกหน่อยสิตอนนี้บลูมาพานายไปกินอะไรมาบ้างแล้วอ่ะ
เทมปุระปลาไหลหม้อไฟสุกี้ยากิชาบูชาบูแล้วก็สตูเนื้อวัวโอ้โอ้เกือบลืมไปมีอาหารญี่ปุ่นด้วย
ฮ่าฮ่านั่นโดนหลอกแล้วเจ้างั่ง เขาจะปิดบังอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกเอาไว้ไม่ให้นายรู้
แล้วมันคืออะไรอย่างนั้นล่ะครับ
สุดยอดอาหารในตำนานที่แม้แต่เธอก็ยังแอบกินอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง
เบจิต้า
น่าสนใจจังเลยอาหารลึกลับนี่มันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองละ5 บาท
ลองดูเลย
อาหารที่อร่อยที่สุดในโลก